Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
I hope that you and your family are doing well.
ผมก็หวังว่าคุณและก็ครอบครัวสบายดีนะครับ
It's a joy for us to bring the Word of God to you again today.
วันนี้ก็เป็นความรู้สึกชื่นชมยินดีอย่างมากมายที่เรามีโอกาสแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
It's our desire that believers are strengthened in the Word of God.
เพราะเป็นความปรารถนาของเราอยู่แล้วที่อยากจะเห็นผู้เชื่อทุกคนเข้มแข็งขึ้นในถ้อยคำของ พระเจ้า
And the more you're established in the Word of God,
และยิ่งตัวคุณเองนะครับมีความเชื่อที่มั่นคงในถ้อยคำของพระเจ้ามากเท่าไหร่
the more you can walk in the plan of God.
คุณเองจะสามารถเห็นชีวิตดำเนินต่อไปตามแผนการของพระเจ้าได้
Today, I want to talk to you about being established in the love of God.
วันนี้ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการวางความเชื่ออย่างมั่นคงในความรักของพระเจ้า
This may sound very basic,
ตรงนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ
but many Christians have heard the teaching about the love of God.
Christian ก็มักจะได้ยินคำสอนเรื่องความรักของพระเจ้าอยู่แล้ว
But I think based on my experience, not many Christians are established in the love of God.
แต่จากประสบการณ์ของผมนะครับผมเห็นว่ายังมี Christian มากมายไม่ได้ตั้งมั่นคงอยู่ในความรักของพระเจ้า
It is one of the most powerful things we can develop in our lives.
ถือว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่มีพลังมากเลยนะครับถ้าเราพัฒนาขึ้นมาในชีวิตของเราได้
To develop our faith in the unconditional, perfect, unchanging love of God.
การที่เราจะพัฒนาความเชื่อของเราให้เข้มแข็งอยู่เสมอในความรักของพระเจ้าที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่มีวันหวั่นไหวและไม่มีวันที่จะหมดรักในตัวเรา
And God wants your heart to be established in His love, not on human love.
พระเจ้าต้องการให้หัวใจของคุณตั้งมั่นคงอยู่ในความรักของพระองค์นะครับไม่ใช่ความรักของมนุษย์คนใดทั้งสิ้น
And yes, we are called to love one another.
แต่ว่าแน่นอนพระเจ้าก็ต้องการให้เราเนี่ยรักซึ่งกันและกันด้วย
But human love is always imperfect.
แต่ยังไงความรักของมนุษย์ก็ไม่มีทางที่จะสมบูรณ์แบบได้นะ ครับ
It is never stable.
และก็ไม่มีวันที่จะมั่นคงด้วย
So if you want to have a stable heart, a stable life,
ดังนั้นถ้าคุณเองอยากจะเห็นชีวิตที่มั่นคงแล้วก็มีหัวใจที่มั่นคง
a life filled with peace and joy,
เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดีอยู่ เสมอ
a life that is not shaken by the actions of others,
เป็นชีวิตที่ไม่หวั่นไหวด้วยการกระทำของผู้อื่นนะ ครับ
a life that is not shaken by rejection,
เป็นชีวิตที่ไม่ได้หวั่นไหวเพราะว่าโดนปฏิเสธ
a life that is not controlled by bitterness,
หรือว่าชีวิตที่ไม่ได้ถูกควบคุมไว้ด้วยความขมขื่นใจ
then you need to establish your heart in the love of God.
คุณเองจำเป็นต้องตั้งมั่นคงหัวใจของคุณไว้ในความรักของพระเจ้านะ ครับ
And in that place, you'll find victory.
เพราะว่าในจุดตรงนี้คุณจะได้พบกับชัยชนะ
And no matter what comes, your life will not fall apart.
และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณก็จะเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยยังยืนหยัดอย่างมั่นคงได้ต่อไป
God has designed us and created us
พระเจ้าได้ออกแบบและก็สร้างเราเอาไว้นะครับ
with a deep desire to experience love.
ด้วยความรู้สึกลึกๆว่าเราเองอยากจะได้รับประสบการณ์กับความรัก
And the reason is because He created us to love us.
เหตุผลก็คือพระองค์เนี่ยสร้างเราขึ้นมาเพื่อที่พระองค์เองก็จะให้ความรักของพระองค์กับเรา
The core motivation of God creating us
คือแรงจูงใจที่สำคัญในการที่พระเจ้าได้สร้างเราขึ้นมา
is not to create slaves,
คือไม่ต้องการให้เรามาเป็นทาสของ พระองค์
but He created us to be His family,
แต่พระองค์สร้างเราขึ้นมาเพื่อต้องการให้เราเป็นครอบครัวของพระองค์
to enjoy His love.
มีความสุขกับความรักของพระองค์ทุกวัน
And that's the reason
และตรงนี้เป็น เหตุผล
that the human heart always desires love.
ที่หัวใจของมนุษย์เนี่ยปรารถนาที่อยากจะได้รับความรักอยู่เสมอ
The desire in itself is not wrong.
คือการปรารถนาที่อยากจะได้รับความรักแบบนี้มันก็ไม่ผิดหรอกนะ ครับ
But it is where do you go to fulfill those desires that's important.
แต่ว่าคุณไปหาความรักจากที่ไหนล่ะเพื่อจะมาเติมเต็มความปรารถนาในใจของคุณ
Maybe you're listening today.
วันนี้คุณอาจจะกำลังฟังอยู่นะ ครับ
You have not experienced love from your parents
คุณอาจจะไม่เคยได้รับประสบการณ์กับความรักที่มาจากพ่อ แม่
or your brothers and sisters.
หรือว่าจากพี่น้องในครอบครัว
Maybe you have experienced betrayal or rejection in your life.
หรือว่าคุณเคยได้รับประสบการณ์กับการโดนทรยศโดนหักหลัง หรือว่าโดนปฏิเสธมาก่อน
And because of those experiences,
และเป็นเพราะประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้น
maybe your heart has been bruised.
ตอนนี้หัวใจของคุณบอบช้ำมาก
And you're always looking around for some form of love.
แล้วคุณก็พยายามที่จะมองหาความรักในลักษณะต่างๆ
But I'm here to tell you this,
แต่วันนี้ผมอยากจะบอกกับ คุณว่า
that you'll not find that kind of love in another human being,
คุณไม่มีทางจะพบกับความรักที่คุณปรารถนาจากมนุษย์คนไหนทั้งสิ้นเลยนะ ครับ
or in a thing, or in an experience.
หรือว่าจากสิ่งของหรือจากประสบการณ์ต่างๆ
You'll find that kind of perfect love only in God.
คุณจะพบกับความรักที่สมบูรณ์แบบตรงนี้ได้จากพระเจ้าเท่านั้นนะครับ
So I believe this,
และผมเองก็เชื่อว่า
that as you take steps to establish your heart in the love of God,
ในขณะที่คุณเนี่ยตัดสินใจทำอะไรอีกสักนิดนึงเพื่ออยากจะตั้งมั่นคงในความรักของพระเจ้าไว้เสมอ
you'll come to a place of stability that you thought was not possible before.
คุณจะได้เห็นชีวิตของคุณที่มีความหนักแน่นมั่นคงทางจิตใจอย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเป็นไปได้
That is God's heart for us.
เพราะตรงนั้นก็เป็นหัวใจของพระเจ้าสำหรับเรา
He does not want our life to be like a yo-yo, up and down.
พระเจ้าไม่ต้องการจะเห็นชีวิตของเราแบบขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะครับ
Right? Going from hurt to hurt, bitterness to bitterness.
หรือว่าเจ็บปวดแล้วเจ็บปวดเล่าขมขื่นใจไม่เลิกไม่เจ็บไม่สิ้นสัก ที
God wants us to be whole with His love
แต่พระเจ้าเองอยากจะให้จิตใจของเราสมบูรณ์ขึ้นด้วยความรักของพระองค์
and stable with His love.
แล้วก็มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงด้วยความรักของพระองค์เสมอ
And let's read a scripture here.
ให้เรามาอ่านจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันนะครับ
It says in 1 John 4:16,
ใน1ยอห์นนะคะบทที่4ข้อที่16
we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God, and God in him.
ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรักและผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในผู้นั้น
Now, if you've been a Christian for a while,
ถ้าคุณเป็น Christian มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ครับ
you have heard this phrase many
คุณก็คงจะได้ยินข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บ่อยๆอยู่
that God is love.
ว่าพระเจ้าเป็นความรัก
But if you really, really understand what this statement means,
แต่ถ้าคุณเข้าใจจริงๆนะคะว่าประโยคตรงนี้หมายถึงอะไร
it'll not just be a cliche, it'll change your life.
มันไม่เป็นสิ่งที่คุณแค่ฟังรื่นหูหรือฟังแล้วน่าดีใจอย่างเดียวแต่มันจะเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตให้คุณได้เลย
God is love. The statement here
คือประโยคที่บอกว่าพระเจ้าเป็นความรักนะครับ
is telling us who is the source of true love.
ตรงนี้ก็บอกให้เรารู้ว่าใครจะเป็นแหล่งแห่งความรักที่แท้จริงของเรา
Ask yourself this question today.
คุณลองถามคำถามนี้กับตัวเองนะครับ
Who do you think is a source of love in your life?
คุณคิดว่าใครเป็นแหล่งแห่งความรักในชีวิตของคุณ
If you believe in a wrong source,
ถ้าคุณไปเชื่อในแหล่งที่ผิดนะ ครับ
your heart will never be whole, never be satisfied.
ใจของคุณไม่มีทางที่จะอิ่มใจหรือไม่มีทางที่จะพบกับความสมบูรณ์ได้
As simple as this statement sounds,
คือในประโยคนี้มันก็ฟังดูง่ายๆเลยนะ ครับ
it is a life-changing statement if you understand it.
แต่ต่อให้มันเรียบง่ายขนาดไหนเมื่อคุณทำความเข้าใจกับมันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาลมากๆเพราะในข้อนี้ได้เปิดเผยกับเรา
It is revealing to us that God's love
ว่าความรักของพระเจ้า
is true love.
เป็นความรักที่แท้จริง
There is no one else who can love you that like God can love you.
จะไม่มีมนุษย์คนไหนรักคุณได้เหมือนที่พระเจ้ารักคุณอีกแล้วนะครับ
God is the only true source of love.
และพระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งความรักที่แท้จริงเดียวเท่านั้น
And if you seek for His love, if you allow His love to impact your heart,
และถ้าคุณแสวงหาความรักของพระองค์ยอมที่จะให้ความรักของพระองค์สร้างผลกระทบกับจิตใจของคุณ
the wholeness and the stability you experience
ประสบการณ์ที่เห็นจิตใจที่มั่นคงหรือหนักแน่นนะครับ
will absolutely be life-changing.
มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงๆ
And no, I want you to see three things here.
ก็ผมอยากจะให้คุณได้ดู3อย่างด้วยกันในข้อนี้นะ ครับ
First, it says we have known the love of God.
อันแรกเลยได้บอกว่าเราทั้งหลายจึงรู้ ในความรักของพระเจ้า
In other words, we must know God's love.
คือเราจำเป็นต้องรู้จักความรักของพระเจ้าก่อน
And then it says, believe God's love.
และหลังจากนั้นก็เชื่อในความรักของ พระเจ้า
So it's one thing to know that God loves us, know that God is love.
คือมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจำเป็นต้องรู้และเชื่อก่อนว่าพระเจ้ารักเรา
And that's great. That's where we begin.
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของเรา
We find out from the Word of God
จากถ้อยคำของพระเจ้าทำให้เราพบ ว่า
that God is love. He is the true source of love.
พระเจ้าเป็นความรักของเราพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งความรักที่แท้จริงในชีวิตของเรา
But don't just stop with that knowledge.
แต่ว่าอย่าหยุดแค่การมีความรู้อย่างเดียวนะครับ
Take one step further.
ให้คุณทำอะไรเพิ่มขึ้นอีกนิด หนึ่ง
And it says, believe the love that God has for us.
ก็คือหลังจากรู้แล้วก็ควรจะเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา
Knowing and believing must go together.
ดังนั้นการรู้และการเชื่อเนี่ยมันควรจะไปควบคู่กันเสมอ
Then it'll change our lives.
และมันถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของ เราได้
All right, so we know God is love.
เรารู้แหละว่าพระเจ้าเป็นความรัก
We know His love is perfect.
เรารู้ว่าความรักของพระองค์สมบูรณ์แบบ
We know in Him is a true source of love.
เรารู้ว่าในพระองค์นั้นทรงเป็นแหล่งแห่งความรักที่แท้จริง
And what do we do then?
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปล่ะ
We choose to believe that love.
เราก็ต้องเลือกหรือตัดสินใจที่จะเชื่อในความรักนี้ด้วย
We choose to submit to that love.
เราต้องเลือกที่จะยอมจำนนกับความรักนี้ด้วย
We choose to open our hearts to that love.
เราต้องเลือกที่จะเปิดใจของเราเพื่อจะรับความจริงนี้ด้วย
Which means
นั่นหมายความว่า
you have to go beyond your feelings.
คุณจำเป็นต้องตัดสินใจทำเกินกว่าความรู้สึกของตัวเอง
Your feelings will always tell you,
เพราะความรู้สึกมันจะคอยบอกกับคุณเสมอ
because this person did this,
เป็นเพราะคนคนนี้ทำแบบนี้กับคุณ
or because this happened,
หรือเป็นเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ
you're not loved.
คุณก็เลยเหมือนกับไม่ได้เป็นที่รักของ เขา
And you can never be loved.
แล้วคุณก็ไม่มีทางจะเป็นที่รักของใครได้
If you allow those feelings to have authority in your life,
ถ้าคุณยังยอมให้ความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยมีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของ คุณ
then you'll never find stability.
คุณจะไม่มีทางพบกับความหนักแน่นมั่นคงทาง จิตใจเลย
So you have to come to a point where you say,
ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องมาถึงจุดหนึ่งที่คุณพูดได้เต็มปา กว่า
I will not waste time in pity party.
ฉันจะไม่เสียเวลามานั่งคิดว่าตัวเองน่า สงสาร
I will not waste time seeking for love in the wrong places.
ฉันจะไม่เสียเวลาไปโดยการแสวงหาความรักจากที่ที่มันผิด
I will not waste time entertaining wrong feelings.
ฉันจะไม่เสียเวลากับการมานั่งทบทวนคิดถึงความรู้สึกที่มันผิด
But I will make the choice
แต่วันนี้ฉันจะตัดสินใจ
based on the revelation of the Word of God
จากพื้นฐานความจริงที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
that God loves me.
ว่าพระเจ้ารักฉันแล้ว
I not only know it,
ฉันไม่เพียงแต่รู้ เท่านั้น
but I believe, I submit, I accept this love.
แต่ฉันเลือกที่จะเชื่อยอมจำนนและก็ยอมรับในความรักนี้
When you do that,
เมื่อคุณทำแบบนี้นะครับ
<laughs> it'll change your life.
คุณจะเห็นเลยว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไป
And the third thing I want to show you from this verse
และอย่างที่สามที่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นจากข้อ นี้ นะครับ
is in the last part. It says, he who abides in love abides in God.
ในส่วนสุดท้ายบอกว่าและผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า
Abides there is a present tense.
คำว่าอยู่ในตรงนี้เนี่ยเป็นประโยคที่เป็นปัจจุบันตลอดเลย
We continue to live in the love of God.
คือหมายถึงการที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในความรักของพระเจ้าทุกวัน
Right? No matter what comes, no matter what happens,
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะมีอะไรมีปัญหายังไง ก็ตาม
we always stay in the place where we believe no matter what, God loves me.
เราก็เลือกที่จะอยู่ในที่ที่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้ารักฉันอยู่แล้ว
When we are desperate for human love,
ถ้าเรามากระหายหาความรักจากมนุษย์
the devil will always point us to the wrong sources.
มารมันจะนำเราไปสู่แหล่งที่ผิดเสมอเลยนะครับ
Wrong people take advantage of you.
แล้วคนไม่ดีเขาก็จะฉวยโอกาสเอาจากชีวิตของคุณ ได้
When your heart is so Desperate for human love.
เมื่อใจของคุณกระหายหาความรักจากมนุษย์
God does not want us to be hungry for love.
พระเจ้าไม่ต้องการให้เราหิวกระหายความรักนะ ครับ
He wants us to be filled with His love.
แต่พระเจ้าอยากจะให้หัวใจของเราเต็มล้นไปด้วยความรักของพระองค์
That's why Jesus said,
และนี่คือเหตุผลที่พระเยซูบอกว่า
I am the bread.
เราเป็นอาหาร
He who eats of me will never hunger.
ดังนั้นผู้ที่กินอาหารที่มาจากเรานั้นจะไม่มีวันหิวอีกเลย
I am the living waters.
เรานั้นเป็นแม่น้ำแห่งชีวิต
He who drinks of me will never thirst again.
ผู้ที่ดื่มจากเรานั้นก็จะไม่กระหายอีกเลย
So you can come to a point
คุณเองสามารถจะมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตได้
where your heart is not hungry and thirsty for human love,
ที่คุณรู้สึกว่าใจของคุณไม่ได้หิวไม่ได้กระหายหาความรักจากมนุษย์คนไหนเลย
because God's love has filled us.
เพราะว่าความรักของพระเจ้าตอนนี้มันอยู่เต็มล้นในหัวใจของเราแล้ว
That doesn't mean
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า
that you don't allow other people to love you.
คุณจะไม่ยอมให้คนอื่นเขาแสดงความรักกับคุณนะ ครับ
When people express love for you, enjoy that.
ถ้าเกิดมีใครเขาต้องการแสดงความรักกับคุณก็ให้คุณรับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งนั้น
Thank God for that.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้น
And it's a good thing
และมันก็เป็นสิ่งที่ดี
as part of life.
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต
But
แต่
even if people stop loving you
ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขาหยุดรักคุณ
or do not express their love for you,
หรือไม่ได้แสดงความรักที่เขามีให้กับคุณ
your life still will not fall apart,
ชีวิตของคุณก็ยังสามารถจะดำเนินต่อไปได้
because your heart is established in a perfect love, in the love of God.
เพราะว่าหัวใจของคุณได้วางรากฐานอย่างมั่นคงในความรักของพระเจ้าและเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบด้วย
And so I want to challenge you today.
วันนี้ผมเองก็อยากจะท้าทายคุณ
Know that God is the true source of love.
ก็ก่อนอื่นนะครับอยากให้คุณรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งความรักที่แท้จริง
Believe the love that God has for you.
แล้วหลังจากนั้นก็ให้คุณเชื่อในความรักที่พระเจ้ารักคุณ
And believing takes some time.
แล้วการเชื่อมันก็ต้องค่อยๆฝึกที่จะใช้เวลาเหมือนกัน
You study the Word of God about this.
คุณเองจำเป็นต้องศึกษาอยู่ในถ้อยคำอยู่ตลอดเวลา
Hear messages about this.
แล้วก็ฟังคำเทศนาในเรื่องลักษณะ นี้
And let your faith come alive in the area of God's love for you.
เพื่อที่ จะทำให้ความเชื่อของคุณในเรื่องของความรักที่พระเจ้ามีให้กับคุณเนี่ยสามารถที่จะทำงานหรือมีชีวิตขึ้น ได้
And when challenges happen in your life,
และเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
always choose to abide in the love of God.
ก็ให้คุณเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในความรักของพระเจ้า เสมอ
And you'll see wholeness and stability in your life.
แล้วคุณจะได้เห็นถึงความสมบูรณ์และความหนักแน่นมั่นคงในชีวิต
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
for your perfect love with which you have loved me.
สำหรับความรักที่สมบูรณ์แบบที่พระองค์มีให้กับลูก
I acknowledge today
วันนี้ลูกยอมรับ
that I am loved by you.
ว่าลูกเป็นลูกที่รักของพระองค์แล้ว
So I seek your love.
เราลูกจึงแสวงหาความรักจากพระองค์
I establish my life on your love.
แล้วขอวางชีวิตของลูกไว้บนความรักของพระองค์
And I thank you
และลูกขอบคุณพระองค์
for wholeness and stability in my heart.
สำหรับความสมบูรณ์และความหนักแน่นในจิตใจของลูก
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, thank you for joining us today.
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ที่มาศึกษาพระคัมภีร์กับ เรา
Don't forget to share this message.
อย่าลืมที่จะส่งต่อคำเทศนานี้ให้กับคนที่คุณรู้จักด้วยนะ ครับ
We'll see you again.
และเราจะพบกันใหม่นะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ